สี่แข้งเล่นแทนโอเดการ์ดหลังบาดเจ็บหนักจากเกมทีมชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลต้องเตรียมแผนรับรองเพื่อหาผู้เล่นทำหน้าที่แทนมาร์ตินโอเดการ์ดที่บาดเจ็บหนักจากการช่วยทีมชาตินอร์เวย์กัปตันทีมปืนใหญ่บาดเจ็บหนักที่ข้อเท้าในเกมช่วยนอร์เวย์ชนะออสเตรีย 2-1 ในศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีก B กลุ่ม 3 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยถือเป็นข่าวร้ายของสโมสรอย่างแท้จริงเพราะเขาต้องพลาดช่วยทีมหลายเกมโดยเฉพาะศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่มีคิวเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนี้หลังจากที่โอลาแซนหมอประจำทีมชาตินอร์เวย์ออกมาเปิดเผยว่าดาวเตะในวัย 25 ปีจะต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บอย่างน้อยถึง 3 สัปดาห์งานนี้อาร์เตต้าต้องมองหาแนวทางแก้ปัญหาในแผงมิดฟิลด์เพราะขาดโอเดการ์ดหมายถึงว่าทีมขาดผู้นำและตัวสร้างสรรค์เกมดังนั้นกุนซือชาวสเปนิชต้องพิจารณาออปชั่นที่มีอยู่ว่าใครเหมาะจะเข้ามาทดแทนสตาร์ชาวนอร์เวย์นะครับและนี่คือสี่แข้งอาจต้องเลือกมาทดแทนโอเดการ์ดล่ะครับ คนแรกคือคายฮาเวสนะครับบางทีคายฮาเวสมีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะทำหน้าที่แทนโอเดการ์ดแม้ว่าดาวเตะทีมชาติเยอรมันจะถูกจับเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับเดอะกันเนอร์สแต่เขาก็เคยสวมบทบาทหมายเลข 10 มาก่อนนะครับสตาร์ชาวดอยช์เคยเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกให้กับเยอรมันในช่วงพักเบรกทีมชาติช่วงกันยายนนี้ขณะเดียวกันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาฮาเวสก็เคยถูกจับไปเล่นกองกลางหลายครั้งเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามมันอาจจะเสี่ยงพอสมควรเมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นของฮาเวสในช่วงต้นฤดูกาลนี้แต่กระนั้นความสามารถที่หลากหลายของเขาก็ถือว่าเหมาะจะทดแทนโอเดการ์ดในยามที่ไม่สามารถลงสนามได้แหละครับ คนที่ 2 คือบูกาโยซาก้าครับนี่ถือเป็นตัวเลือกที่อาจจะเซอร์ไพรส์ไปหน่อยในการเข้ามาเติมเต็มตำแหน่งของโอเดการ์ดเพราะบูกาโยซาก้าโดดเด่นเหลือเกินกับการเล่นแนวรุกทางฝั่งขวาให้กับทัพไอ้ปืนใหญ่แหละครับปีกจอมพลิ้วทีมชาติอังกฤษถือเป็นจอมสร้างสรรค์เกมชั้นยอดโดยเขามีค่าเฉลี่ยการผ่านบอล 2.7 ครั้งต่อเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้เหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมหลายๆคนและหากอาร์เตต้าเลือกที่จะจับซาก้าเข้ามาเป็นเพลย์เมคเกอร์นั่นหมายความว่าเขาจะต้องมีตัวตายตัวแทนที่สมน้ำสมเนื้อในการสร้างความอันตรายสำหรับเกมรุกทางฝั่งขวาเหมือนกับที่ดาวเตะเลือดผู้ดีทำได้มาตลอดนะครับงานนี้กุนซือชาวสเปนิชต้องประเมินว่าการปรับบทบาทของซาก้าในเกมที่จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์จะส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพเกมรุกของทีมหรือไม่นะครับ คนที่ 3 คือเอธาน เอ็นวาเนรีต้องบอกว่าทางเลือกที่มีความเสี่ยงสูงมากเพราะหากจับเอธาน เอ็นวาเนรีที่มีอายุเพียง 17 ปีลงสนามในเกมบิ๊กแมตช์ในฐานะตัวจริงงานนี้นักเตะอาจแบกรับแรงกดดันไม่ไหวก็ได้นะครับหากมองจากความเป็นจริงอาร์เตต้าคงไม่ต้องการโยนความกดดันมหาศาลให้กับเอ็นวาเนรีแบกรับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านักเตะรายนี้จะไม่สามารถลงมาสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมในยามที่ขาดโอเดการ์ดได้นะครับเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าบอสหนุ่มไฟแรงคนนี้มีความเชื่อมั่นในตัวนักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์ของทีมเสมอและจากการที่ดูเอ็นวาเนรีฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่งานนี้อาจทำให้อาร์เตต้าต้องเสี่ยงใช้งานนักเตะก็ได้แหละครับจะว่าไปแล้วหากมองในแง่ดีตำแหน่งของเอ็นวาเนรีก็เหมาะสุดจะยืนตำแหน่งแทนโอเดการ์ดดังนั้นขึ้นอยู่กับว่าอาร์เตต้าจะกล้าพอมอบตำแหน่งสำคัญให้กับเด็กอายุ 18 ปีหรือไม่นะครับ ส่วนคนสุดท้ายคืออเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนี่คือหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับอาร์เตต้าเพราะอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกมีความสามารถที่หลากหลายเพราะเจ้าตัวขยับจากตำแหน่งฟูลแบ็กมาเล่นตำแหน่งกองกลางได้อย่างสบายๆซินเชนโกมีความโดดเด่นในการควบคุมบอลและยังสามารถเปลี่ยนการเล่นได้อย่างรวดเร็วแน่นอนว่านี่คือทักษะสำคัญสำหรับจังหวะการเล่นเกมบุกของอาร์เซนอลในยามที่ไม่มีโอเดการ์ดนะครับนอกจากนี้ดาวเตะทีมชาติยูเครนยังมีประสบการณ์พร้อมแบกรับภาระอันหนักอึ้งในแมตช์กับสเปอร์แต่แน่นอนว่าคุณภาพของเขาคงไม่สามารถทดแทนโอเดการ์ดได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ก็พอจะช่วยขัดตาทัพไปได้บ้างล่ะครับ แล้วคอบอลทุกท่านล่ะครับคิดว่าใครที่เหมาะจะมาทดแทนโอเดการ์ดในยามที่เขาบาดเจ็บอยู่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เสร็จแล้วไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม